สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดี เอฟ ซี บ่สุขุสุคนเด้อ มื้อนี้กะอยู่กับสาวพลอยคือเก่าเนาะช่องสาวลาวบ้านนา มื้อนี้ สาวพลอยดำนามื้อแรกเนาะ แล้วก็ จ้างเขาเจ้าดำนาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ อ้ายเพิ่น ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้สาวพลอยจ้างเขาเจ้าดำนาเนาะเพิ่นฝากมาให้ห้าพัน ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง
นี่ไรแม่นี่ไร
เขาเจ้าก็ ลกกาเนาะ
มาตายเอาแต่กาพัก
ลำหน้า
ยาข้าว
เดี๋ยวสิปากติเลย ลกกาไว้แล้ว
การตามหาผัวเนี่ยนะ
เขาเจ้าอันนี้เนาะ
แรงนะแม่
ลกกาไว้ไปลำ
แต่ว่าใจเย็นบ้างเข้ามา เขายังมีเจแหล่ค่อยผายทางนี้เด้อ
ไฟสิประกาศ มีรถสองคัน
มันโมเมนบ้านติ ตะกาบ้านติกา
คันนี้ขาดเนาะ อีกคันหนึ่ง อีกคน คัน คันหนึ่งขาดคันหนึ่งไทย ผู้หญิงเขาก็ลกกาไว้ เขาเจ้าขาดแล้วก็ไปดำเนาะ
เรามา
เออเบิ่งหมอน้อยๆตัวนั้นเนาะ
มึงจ้อก็ไปหาแม่มึงบอกอยู่หา
บ่เฮ็ดเท่ขนาด
โอ้ยเอาไปแม่มึงเตะใหม่เอาไว้ เดี๋ยวที่กูบอก
โอ๊ย รกรก <laughs>
มึงเชียดอะไรให้กู
บอย เก่งเนาะเจ้า
บอกให้ลงไปรับหน้าไปมาถ่ายหนุกถ่ายด่า
ให้ข้อยเว้าลงไว้ก่อน
ลงมาโลกาอัน ได้หลายจังโล
แม่นแหละ
จะหักไป
ว่าว่าเลี้ยงเดือดเนาะ
โอ้
บดได้
บรรยากาศดีลมมาจั่งซี้
นอนเด้
อย่าเฮ็ด
<laughs>
อย่ามันสบายมันจะอะไรนะ โอ้ยจ้ะ
นะ ตอนนี้เต็งสัก
เอาเงินไว้ทางหลังนะ เรียกเขาก็นั่งนะ
ข้อยว่ามันสิรกยากคักคักเดะนี่ เพราะว่าข้อยมาหว่านปุ๋ยมันจนบ่ถูกซ้ำ ตัวนี้แฮ่ง แฮ่งบ่มีน้ำ
แค่วันที่สิบบาท
เออ เฮ็ดคักขนาด
วันไว้วันจะดอกจากลูกแดงจ้ะ
นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็เกียมสิลงดำ
หน่อยหกตัว
นั่งหกหัวหัวแปดโต
มันตายสอง
ของข่อยที่บ้าน
ให้เขาเจ้าสองคนเพิ่นลกกาเนาะ
เป็นหน่อยมันหัวไปสองโต
เดือนนั้นแม่นลงดำ
แต่ว่าไกลได้จอดจ้าว่าจะไหนว่าเห็นฉาก แต่ว่านางไปหน่อยตัวว่าเห็น อะไรจริง
มีผู้ชายสามคน
ผู้ใดน่ะ
เบาดี เนาะพี่น้อง มีผู้ชายสามคน
ยังว่าปวดขา
นี่เนาะ เขาเจ้าดำนา จักคนมา สี่ห้าหกเจ็ด แปดคนเนาะพี่น้อง เก่าเทิงมือกล้อง ถ้าเป็นเงิน ลาวมันก็วันหนึ่งห้าสิบเนาะ บ่ได้แยกกับลกกาได้รวมเลย วันหนึ่งห้าสิบเป็นเงินลาว เป็นเงินไทยก็ วันหนึ่ง วันละร้อยห้าสิบ ผู้ชายสาม หญิงหกคน สองคนลกกา ใช่เนาะผู้ชายเพิ่น วันแรก ดำนาวันแรกแล้วก็จ้างเลย อ้ายเพิ่นอยู่ไทยฝากเงินมาให้ นี่เนาะพี่น้อง จับปลานำ ปาดนานำ ดำนานำ จับปลานำเนาะ วิธีจับปลาพี่น้อง
ไปเอาสวิงแน่ มาเร็ว
ใส่เสื้อเนาะ ให้พี่น้องเนาะ มุดอยู่ไสว่ามาไต
ผู้ที่หาคนประแดมือทั้งบีดฮะถ้าหาวหันอีดี ลำหน้าบ่ได้พ่อจีบกับเบี้ยเทรุมบัดมาอุกำเจ็บตุ่มโมราวเขาเฮียนอีเมโรกาขอรับก็ไม่เฮียนปู้จนกับเตาไตอยู่
บัดสิแล้ว <laughs> แนวมื้อนั้นก็พวกนั้นก็ไปซอยเด้ซะ พ้ออยู่บ่
เอาสายพันธุ์นั้นใช้กระเวทใส่เนาะ
เร็วๆหน่อย ชักช้า
ขึ้นแล้วปะ <laughs>
ไปนิบลง
นี่หยังของ
เป็นเหี้ยอิหยังอะ
เดี๋ยวนั่งน้ำหอดดู
โอ้เบิ่งหน้าหน้าตัวนี้ <laughs> มันบ่จุ่มกัน
อ่า เสียใจขนาดแนว
คือสิทุกบ่อนเนาะ
มันหลดบานมันหลดบานขึ้นหมดจอง
เราก็ จ้างวันหนึ่งห้าสิบพันเนาะ
ภูเขาบ่เจ๋
เป็นเงินไทยก็วันหนึ่ง
เพื่อนเบื่อบ่
บ้านไอ้บอยก็จะก็ยังเก็บอยู่เลย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะเป็นเงินไทยก็นะ คนก็บ่หลายปานใด
โอ้เก็บมากิน
เพราะว่าเขาเจ้าก็คาดำนาเขาเจ้าแหน่ เขาเจ้าก็ทันได้ดำนาแล้วเนาะ บางคนก็บ่มีน้ำ
คลิปนี้ก็อยู่ฝากถึงเงินใบยังใบพันเก้าหน้าเก้าหลังนั่นไปมีมาแรกโลดไม่ได้ร้านหา
คนก็บ่หลายเนาะ
จะเห็นว่าเวียงมันประกาศหาหาเวียง
เห็น
เห็นเหรอ
เขา
เออ
เขากี่ตัว
อีตานั่นก็ ที่มันอีนั่นยังน่ะผู้ดีเงินฮะเพิ่งใบแสนใบห้าร้อยฮะ คุยว่าอะไรอยู่เป็นกระเป๋าสากปวดแล้วว่านี่เด้นี่เการังเกาหน้าเการังนี่มาแดกก็เด้อใบละแสนก็สิแดกแล้วว่ะ
เพื่อ
เห็นบ่คลิปคลิปตัวนี้มันเศร้าดังนี่เด้มันเศร้ามีคนอารมณ์นะ
ใบเศร้ามาแซงเลยนะ
ให้ไปเศร้ามาเสียง
เออ เอา เขาเงินใบเศร้าแล้วนั่งเลยนี่ เขาก็ย่างวัดมือเนาะ มาดำหน้ายังบ่เหาะเนาะท่าน เขาไปถือ
ยังไม่มือกับพ่อยางกับยางไปยางมากอะไรนี่
เขาไปถือแบดที่ทำไร
ยังแต่เราสิมาตั้ง กระท่อมน้อยป้ายของเงินนั่นแหละ
กินเลยมาแลนออกรัดบ่
บ่ได้แล้วบ่หาเดินออกคนเห็นเขาก็เข้าไปหาเราอีก
เดี๋ยวว่าตั้งกระท่อมน้อยรถมาแลนออกรัด
ตะกี้ใช้ เรามาขอกับนี้แต่ไปซีบ ไปหาพัน
ให้เจ้าห้างจะมีเด้อนางนะ
นักเลงเลยเจ้า
มีคนถูกเลขนำเลาเดะ ที่แบบคลิปนั้นเด้เพิ่นว่าเลาขึ้นท้ายรถ
โอ้ยแล้วก็มานำหาอั่นบ่ซื้อแนวกินมาละ
สิบ่แม่นบ่ข้อยก็บ่รู้ปานใด
กูคอยเบิ่งว่า กูก็พอนำบ่
อืม นี่เนี่ยปวดออกมานั่น
ต้นกาพ่อจะต้นกาได้จะไม่ที่เดียวหอน
ดีวะ กูเองจักหน่อย
ให้ใหญ่บ่ใหญ่
หอนจะเราบุกแปรเนาะ
อืม เดี๋ยวเองจักหน่อยจะอะไร
เนาะพี่น้องตอนนี้เราก็ ขึ้นมาแล้วเนาะ โอ้ ดำนาเนาะ ได้หลายไร่เติบ ได้นา เจ็ดไร่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ นี่เนาะพี่น้อง อ้ายเพิ่น ฝากเงินมาให้ห้าพันเนาะ นี่เนาะ ขอบใจอ้ายเพิ่นเด้อ ห้าพันบาทเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยใบหนึ่งอยู่ไส นี่เนาะพี่น้อง ขอบใจอ้ายเพิ่นได้ได้เด้อ คลิปนี้ก็สิได้จบลงไปเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปต่อไป พบกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย